เมื่อก่อนพี่ขายสี่สิบตอนเนี้ยตั้งแต่โควิดอ่ะลดลงมาเหลือสามสิบ้ใช่
โอ แม่ค้าใจดีช่วยเหลือ
ค่ะอ่าขายใน Facebook ก็มีถ้าใครเป็นเพื่อนเพราะว่าขายสี่สิบลูกละสี่สิบ
อ๋อ เหรอคะ
จ้ะแล้วก็ตั้งแต่โควิดอ่ะก็ลดลงมาสามสิบ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามาดูบ๊ะจ่างแบบฮาลาลนะคะ เป็นอาหารของมุสลิมที่ค่อนข้างหายากมากๆ เพราะว่าปกติเราจะเห็นแต่เป็น ที่ไม่ใช่มุสลิมเนาะ แล้วคนมุสลิมจะหากินบ๊ะจ่างค่อนข้างยาก
ใช่
นี่ค่ะ วันนี้เราพามาดู
add ไลน์เพื่อนเราได้
นี่บ๊ะจ่างพี่เขาขายเป็นกล่องนะ แล้วก็มีแปะก๊วยกุนเชียงแบบว่าแน่นมากนะคะ
นี่หนมเบื้องยังไม่มานะหนมเบื้องโบราณยังไม่มาส่ง
แล้วก็เห็ดหอม
เบื้องโบราณยังไม่มาส่ง
แล้วก็มีไข่ไข่เค็มด้วย ไข่เค็มแดงนะพี่เขาขายกล่องละ
เพราะเขาทำช้า
สามสิบบาท แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ของคนละครึ่งได้ด้วยนะคะ ที่ตลาดของเอี่ยมสมบัตินะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแวะมาได้ พี่เขามีพวกกลุ่มของสลัดโลด้วย
โอเคคุณกัน
แล้วพี่คนขายน่ารักมากเป็นกันเองนะคะ
ค่ะ
เขาเอ่อบอกว่าเขาเคยขายใน Facebook ด้วย ตอนนี้ลดราคาลงมาเพราะว่าช่วยคนที่ประสบปัญหาของโควิดเนาะพี่เขาน่ารัก เดี๋ยวเราช่วยอุดหนุนพี่เขากันนะคะ วันนี้เราจะเอาบ๊ะจ่าง ไป แล้วเราก็จะใช้สิทธิ์ด้วย นี่ค่ะ
เราจะเข้าไปดูใน Facebook ยังไงเนาะเดี๋ยวก่อนเราจะให้ดู
ได้ค่ะ
จ้ะ
สองอัน เดี๋ยววันนี้เราอุดหนุนบ๊ะจ่างพี่เขาไปสองอันนะคะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ
ส่วนใหญ่ลูกมันทำให้
<laughs> พี่เขาน่ารักมากนะคะ เนี่ย เขาขายเป็นร้าน เนี่ยค่ะ อย่างนี้เลย เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ มีทั้งสลัดโล แล้วก็ผักของพี่เขาค่อนข้าง สวยสดสะอาดเลยดู สดมาก แม้จะอยู่ในกล่อง แม้พี่เขาจะยืนตาก แดดจนเหงื่อออก แต่ว่าเขาก็ ดูแลสินค้าอย่างดีมา
เราก็เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นนะลูกอะทำให้ทุกอย่างในเนี้ย
กๆนี่ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราช่วยอุดหนุนพี่เขานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกินให้ดูกันเนาะ สวัสดีจ้า